ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาที่คุณอภิสิทธิ์ไม่อยู่ประเทศไทย ปรากฏว่าคุณสุเทพ เทือกสุบรรณ ได้ให้สัมภาษณ์รายการ คิดต่างระหว่างบรรทัดที่คุณทะเกิง ไปสัมภาษณ์ แล้วก็พูดถึงเรื่องที่บอกว่าอยากจะเห็นพลเอกประยุทธ์อยู่อีก สี่ถึงห้า ปีด้วยวิธีการ หนึ่งสอง อยากจะให้คุณอภิสิทธิ์ไปฟังพร้อมๆกันกับผม เอาบางช่วงบางตอนสั้นๆมา จะได้ผมจะได้ไม่สรุปผิดจากสิ่งที่คุณสุเทพพูด
ไปสักสี่ห้าปี
ครับ
นะครับมันถือว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะผมเนี่ยหวังที่จะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีต่อหลังการเลือกตั้ง ยิ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนชนิดปฏิรูปกันเลยเนี่ยผลกระทบก็ยิ่งกว้าง ทีนี้ถ้าคนมีส่วนได้ส่วนเสีย เป็นคนทำ
ครับ
มันจะเป็นปัญหามาก
อืม
คนที่ไม่มีผลประโยชน์ได้เสียไม่ต้องกังวลใจว่าพอเขาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วเขาจะไปอยู่ไปกินยังไงทำยังไงใช้ชีวิตยังไงมีผลกระทบยังไง ตัดออกไปได้เลย
ครับ
คือผมอยากให้คุณสาธิตกับคุณตะเกิงมองย้อนไปนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของประเทศไทยเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อสมัยที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับไอ้สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศกันขนาดใหญ่มันต้องทำพร้อมๆกันหลายเรื่อง
อืม
แล้วมันจะมีผลกระทบเยอะมาก ทีนี้ถ้าคนไม่แน่วแน่ แล้วก็ ไม่ตัดใจได้ว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไรก็ยอมรับผลกระทบนั้นเนี่ย ทำไม่สำเร็จ
ครับ
นี่ผมก็หวังว่าพลเอกประยุทธ์จะทำได้
กลไกสำคัญที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ต่ออีก สี่ห้า ปี ก็คือท่านต้องเป็นนายก นี้พอเป็นนายกเนี่ยมันก็มีกฎกติกาว่า ท่านจะมาแบบไหนในความเห็นของลุงกำนันคือว่าลงเลือกตั้ง หรือจะเป็นเข้ามาตามกติกาคือเป็นคนนอก ซึ่งก็ต้องไปผ่านกระบวนการว่าต้องมีการเลือกตั้งเข้าไปมีสสสนับสนุน มอง ขั้นตอนอย่างนี้ยังไงบ้าง
ต้องสารภาพตรงๆนะ ว่า ผมก็ยังคิดไม่ตก การที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต่อไปเนี่ยต้องมีสส เกินครึ่งในสภา
คือคือเกินห้าร้อย
เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ด
เออเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ด
เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดคนให้การสนับสนุนแล้วก็ยืนหยัดปกป้อง ให้พลเอกประยุทธ์สามารถทำงานได้ ต้องถามว่าแล้วสองร้อยห้าสิบเอ็ดคนขึ้นไปนี่เอามาจากไหน
มาจากไหน
นะฮะนี่ผมก็คาดหวังว่าพรรคการเมืองทั้งหลายนักการเมืองทั้งหลายเนี่ย ต้องรู้จักคิดว่าเราจะต้องร่วมมือกันเพื่อพาประเทศไปให้รอด
อืม
แล้วต้องเอาคนอย่างนี้แหละมาเป็นคนกลางๆนะมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง นี่ผมก็หวัง แต่ว่า ถ้าพรรคการเมืองเขาไม่คิดอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้น เหนื่อย วันนี้ผมไม่สบายใจเลยเห็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยออกมาสามัคคีกันรุมตีพลเอกประยุทธ์ผมรู้สึกว่าแหมอย่างนี้ประชาชนอย่างเราอึดอัดแล้ว
พลเอกประยุทธ์ในสายตาของลุงกำนันเนี่ยควรลงเลือกตั้งไหม
วันนี้เนี่ย ถ้าสวยสุดสำหรับผมคือพลเอกประยุทธ์ ไม่ต้องทำพรรคการเมือง
อืม
ไม่ต้องลงเลือกตั้ง แล้วนักการเมืองเขาพร้อมใจกัน
เชิญมา
แบบ
เชิญมา
แบบเปรมโมเดล
อ่าเชิญมา แต่ทีนี้ถ้านักการเมืองไม่ให้ความมั่นใจว่าเขาเอาพลเอกประยุทธ์แน่ ประชาชนก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเอาแล้วเลือกตั้งแล้ว
ใครจะมา
ใครจะมา ประชาชนอยากให้พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกนะประชาชนคิดอย่างผมเนี่ย
อืม
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จำเป็น ที่พลเอกประยุทธ์จะต้องลงเลือกตั้ง แสดงตัวชัดเจนเลยว่านี่คือพรรคที่จะ ลงคะแนนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกแน่นอน
สนับสนุน
ซึ่ง ถ้าทำอย่างนั้นก็จะถูกฝ่ายการเมืองโจมตีอีกว่านี่
ก็ต้องสู้ทางการเมือง
อ่า นี่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีแบบเผด็จการมีอำนาจมากนี่โอ้พลเอกประยุทธ์ก็จะต้องเจอศึกหนักมาก
สืบทอดอำนาจ <laughs> อืม
แต่ว่า ผมอยากจะบอกพลเอกประยุทธ์ว่ามาถึงขนาดนี้แล้วนะไหนๆก็ไหนๆแล้วทำให้สำเร็จกันแล้วกันนะอย่าไปกลัวเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่าไปกลัว คน โจมตีว่าร้าย ถ้าใจบริสุทธิ์สักอย่างเดินหน้า
คุณอภิสิทธิ์ครับประชาธิปัตย์เสียสละได้ไหมครับ เพราะว่าคุณสุเทพบอกว่าอยากจะเห็นพรรคการเมืองเสียสละ เพื่อที่จะให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกแล้วก็จะทำนำพาบ้านเมืองต่อไปเพราะคุณประยุทธ์ ไม่ต้องคิดเป็นห่วง เรื่อง ผลประโยชน์หรือเรื่องประโยชน์ของตัวเองที่จะในอนาคตว่าหลังจากตัดสินใจแล้วจะเป็นไงเพราะฉะนั้นก็ทำไปเลย คุณอภิสิทธิ์ว่าไง
ผมคิดว่าต้องเริ่มต้นจาก คือเป้าหมายก่อน อาจารย์ถามบอกประชาธิปัตย์เสียสละได้ไหมเนี่ย ผมบอกได้เลยนะฮะ ถ้าอะไรที่เราเห็นว่ามันเป็นอนาคตของบ้านเมืองที่ดี เราต้องเอาอนาคตบ้านเมืองก่อน แต่ การที่จะ พูดตรงนี้ แล้วไปสรุป ว่าเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์ต้องไปสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ผมว่าต้อง ยังไม่สามารถที่จะกระโดดจากตรงนี้ไปตรงนั้นได้ ประเด็นของผมก็คืออย่างนี้ฮะ คุณสุเทพ ก็มีความเห็นของท่าน ว่าบ้านเมืองจะไปรอดไปได้ไปได้ดีเนี่ย ต้องให้ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย เป็นนายกต่อ
ครับ
ผมบอกว่าที่จริงผมไม่ยึดเรื่องตัวบุคคลเป็นหลัก ซึ่งคำว่าเมื่อไม่ยึดตัวบุคคลเป็นหลักเนี่ยก็หมายถึงไม่ได้ยึดตัวผมด้วย แต่ผมต้องทำหน้าที่ในฐานะนักการเมืองและหัวหน้าพรรคการเมืองว่า ทิศทางแนวทางอะไรที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ นะครับวันนี้ถามว่าพลเอกประยุทธ์มีจุดเด่นมีข้อดี ไหมก็มีหลายเรื่อง เมื่อกี้เราก็คุยกัน นะครับ แต่ขณะเดียวกันก็มีอีกหลายเรื่องที่เราก็ยังตั้งคำถามอยู่ นะครับผมไม่สามารถที่จะเอาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไปสนับสนุนแนวทางที่มันไม่ตรง กับแนวคิดของเราได้ นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกว่ามาถึงจะยุบ ท้องถิ่น มาถึงไม่ยอมปฏิรูปตำรวจมาถึงบอกจะเอาคนของราชการไปดูแลสื่อ แล้วผมให้พรรคประชาธิปัตย์ไปสนับสนุนเนี่ย ผมบอกผมทำไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์จะสนับสนุนใคร ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคนนั้นเป็นใครเท่ากับว่าประชาธิปัตย์จะสนับสนุนคนนั้นไปทำอะไร นะวันนี้เนี่ย มันเร็วเกินไป ที่จะไปบอกว่าพลเอกประยุทธ์คือคำตอบ เพราะต้องให้พลเอกประยุทธ์พิสูจน์ตัวเองอีกจนกระทั่ง ถึง วันนั้น นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่า เราจะมาพูดกันว่าต้องสนับสนุนคนนั้นคนนี้เนี่ย โดยไม่ให้ประชาชนเนี่ยเขา ได้มีโอกาสแสดงออกเสียก่อนเนี่ยคงจะกระไรอยู่ นะครับถ้าสมมุติว่า ในการเลือกตั้งเนี่ย นะมันชัดเจนว่าประชาชนก็บอกทุกคนควรจะไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะถ้าเช่นนั้นเนี่ย ผลการเลือกตั้งออกมาพรรคการเมืองก็คงต้องไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ นะครับนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามัน จะมาบอกว่า พรรคการเมือง จำเป็นต้องเสียสละเพื่อให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมันเร็วเกินไปที่จะไปพูดอย่างนั้น
มองในมุมนี้ได้ไหมว่าคุณสุเทพก็บอกว่าพรรคทั้งหลายที่ เห็นแนวทางนี้เป็นแนวทางที่ดีก็ประกาศเลยแล้วประชาชนจะได้เลือกเพราะว่า
ก็ผมคิด
มันก็เป็นนโยบายของพรรคไปเลย
คืออันนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้แหละ พวกผมเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ทำงานมาแล้วเนี่ย เดินปฏิรูปอย่างที่เราอยากจะเห็นแล้วก็คุยกันมาทุกสัปดาห์เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะรวมทั้งการบริหารต่างๆเนี่ยเข้าตาประชาชนเนี่ย ผมว่าคำตอบมันก็คงจะง่ายมั้งครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ใช่ เมื่อยังไม่ใช่ผมก็ไม่ได้บอกปิดทางนะ ถ้าอีกปีข้างหน้าพลเอกประยุทธ์พิสูจน์ตัวเองได้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันคงไม่ใช่เรื่องที่วันนี้เนี่ยเราจะสรุปได้เลย ว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เพราะสำหรับพวกผมเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือทิศทางของประเทศ นะครับว่าตกลงเราจะเดินยังไงบังเอิญเนี่ยผมเองไม่ ไม่คิดว่าแนวทางที่ทำมาเนี่ยมันเพียงพอกับการปฏิรูป นะครับแล้วก็ยิ่ง มองว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยการทำงานของรัฐบาลหลังการเลือกตั้งต้องอยู่ในอีกรูปแบบอีกบริบทหนึ่งเนี่ย
อืม
นะไม่มีมาตรา สี่สิบสี่ ไม่มีอำนาจพิเศษต้องถูกสื่อจิกตีอย่างเต็มที่มีฝ่ายค้านในสภาเนี่ยนะฮะ เราต้องมาดูกันนะครับว่าตรงนั้นน่ะ ใครจะสามารถที่จะนำพาบ้านเมืองไปได้
และ เรื่องกองทัพหนุนหลังนี่สำคัญไหมครับ เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่พลเอกประยุทธ์คนเดียวที่เข้ามา แต่มาทั้งกองทัพเลย มีทั้งเสนาธิการมีทั้ง
คือองคาพยพตรงนี้พอกติกาหลังการเลือกตั้งไปมันก็เปลี่ยนหมด นะฮะแล้วก็รวมทั้งมาตรา สี่สิบสี่ ที่มันต้องถูกถอดออกไปด้วย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นการทำงานของนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งเนี่ยมันก็อยู่ในคนละสภาวะแวดล้อมกันแล้ว
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ทำไมเปรมโมเดลเนี่ยเมื่อปีสองหนึ่งถึง สองสามถึงสามหนึ่ง แปดปีเปรมตอนนั้นเนี่ย ทำไมถึงดูถ้าคนจะพูดถึงชื่นชม คุณ แม้กระทั่งเมื่อสักครู่นี้ที่ดูในคลิปก็ยังชื่นชม สมัยคุณเปรม ทำไมเปรมทำได้ทำไมสมัยนี้ทำ
คือ
ทำไม่ได้
คือเงื่อนไข แปด ปีของพลเอกเปรมนะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าได้ผลักดัน ความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างมากนะฮะ
อืม
ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นเงื่อนไขค่อนข้างพิเศษ ประการแรกเลยเนี่ยการขึ้นมา เข้ามาสู่ตำแหน่งของพลเอกเปรมในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย มาจากความยินยอมพร้อมใจ ของพรรคการเมือง นะครับก่อนหน้านั้นคือพลเอกเกรียงศักดิ์ ซึ่ง ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยโดยไม่ได้อาศัยฐานของพรรคการเมืองเลย แต่พลเอกเปรมเนี่ยได้รับการยอมรับจากพรรคการเมืองและไม่ใช่พรรคการเมืองที่รวมตัวเป็นเสียงข้างมากนะครับ
อืม
แทบจะบอกว่า ทั้งหมดเลย
ก็ตอนนี้ก็ทำเหมือนกันได้ไหมครับ
ต้องต้องต้องไปถามทุกพรรคการเมืองนะครับแต่ว่าผมคิดว่า ต้องพูดกันอย่างชัดเจนว่า สถานะของความเป็นคนกลาง ของพลเอกเปรมเนี่ย ไม่น่าจะเทียบเคียงได้กับสถานการณ์ปัจจุบันที่พลเอกประยุทธ์กับพรรคการเมืองอ่ะพูดกันตรงไปตรงมากับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
นะครับเขา มีปัญหากันมาตั้งแต่ต้น นะครับแล้วก็เราก็ต้องดูด้วยว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ย ประชาชนก็เลือกพรรคเพื่อไทยมาเท่าไหร่ นะครับถ้าเลือกมาแล้วเยอะ แล้วเผชิญหน้ากันเนี่ยไอสถานะความเป็นลักษณะแบบคนกลางเนี่ย มันไม่เหมือนยุคของพลเอกเปรมอันนั้นคือในแง่ของการเมืองก่อน สำคัญกว่านั้นก็คือว่า วันนี้เนี่ยทั่วโลก ถ้าอาจารย์ดูความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น จากเทคโนโลยี จากพฤติกรรม จากผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโครงสร้างเศรษฐกิจนะทั้งความเหลื่อมล้ำทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เปรมโมเดลที่เราพูดกันเนี่ย คือการใช้เทคโนแครตมาวางแผน
อืม
เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ย เมื่อสามสิบ สามสิบเกือบสามสิบปีที่สามสิบปีที่แล้วเนี่ย วันนี้มันคนละเงื่อนไขกัน นะครับทั่วโลกขณะนี้กลับมองว่าการบริหารต่างๆเนี่ยมันต้องลด การวางแผนมันต้องอาศัยภาคเอกชนภาคประชาชนต้องมาช่วยกันถ่วงดุลนะครับและมีการตรวจสอบและยิ่งมีโซเชียลมีเดียมีอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่เงื่อนไขเดียวกันเพราะฉะนั้น จริงอยู่นะฮะผมก็มองเห็นว่าหลายคน คิดถึงสมัยพลเอกเปรมและคิดถึงความสำเร็จ ในขณะนั้นแต่การที่จะหยิบ รูปแบบตรงนั้นมาสวมกับ สังคมเศรษฐกิจและโลกในปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันคนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องต้องเข้าใจก่อนก็คือว่า คงต้องเคารพเจตนารมณ์ของประชาชน ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะถูกสะท้อนออกมาจากการเลือกตั้ง นะครับ ถ้าไปตั้งเป้าว่า จะต้องเป็นบุคคลนั้นบุคคลนี้ไม่ว่าจะคนในหรือคนนอก แล้วเอาเข้าจริงๆมันฝืน กับเจตนารมณ์ของประชาชนเนี่ย ผมกลับมองว่า ไม่ใช่จะเป็นความสำเร็จนะครับจะเป็นวิกฤต นะครับ พลเอกประยุทธ์ถามว่าเราทราบหรือยังท่านคิดยังไงก็เราก็ยังไม่ทราบและบังเอิญระบบที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ นะซึ่งกับคอสช.กับ แม่น้ำทั้งหลายทำขึ้นมาเองเนี่ย ก็ไป
มันก็มองเห็นไม่ใช่หรอครับว่ามันเป็นการนำทางไว้เรียบร้อยมี
มัน
มีวุฒิสภาเลือกนายกอะไรต่ออะไร
มัน อาจารย์อาจารย์จะไปบอกว่านำทางไว้เรียบร้อยเนี่ยอาจารย์ต้องต้องต้องคิดลงไปให้ละเอียดนิดหนึ่งนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าจะเอาสองร้อยห้าสิบคนจากวุฒิสภา มาเป็นตัวค้ำมาเป็นตัว อะไรล่ะครับมาเป็นอำนาจในการที่จะดัน บุคคลหรือใครขึ้นมาเนี่ยนะฮะ หนึ่งก็คือ มันไม่สามารถที่จะอยู่ได้ถ้าสภาผู้แทนเขาไม่เอาด้วย
อืม
นะครับและอาจารย์อย่าลืมนะฮะว่า วันที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ขนาดมาจากเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันยังมีคนไปตั้งเงื่อนไขสร้างเงื่อนไขจนกระทั่ง มาชุมนุมมาอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าจะใช้วิธีการอาวุธที่สภาไปฝืนตรงนั้นเนี่ย อาจารย์ไม่คิดว่ามันจะยุ่งเหรอครับ
อืม
ยุ่งแน่นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าไม่ใช้ตรงนั้น มันก็ต้องกลับมาอยู่ที่พรรคการเมืองทีนี้บังเอิญรัฐธรรมนูญก็ไปเขียนซะอีกว่าพรรคการเมืองเนี่ยเขาไม่ได้ลงไปหาเสียงกันเฉยๆนะ พรรคการเมืองต้องเสนอชื่อนายก
อืม
สามคน
อืม
นะไม่เกินสามคนพรรค และจะเสนอชื่อใครเนี่ย คนนั้นต้องยินยอมนะ
อืม
ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ คนที่จะถูกเสนอชื่อเนี่ยเขาอนุญาตให้ยินยอมได้พรรคเดียว
อืม
นะเพราะฉะนั้น มันจะไม่มีกรณีที่ว่าพรรคกพรรคขอพรรคคอพรรคงออยู่ดีๆสามารถพร้อมใจเสนอชื่อคนใดคนหนึ่งได้เพราะรัฐธรรมนูญเขาไม่อนุญาต
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นทางทางเลือกสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์นะอันนี้ก็คิด ในกรอบที่คุณสุเทพพยายามพูดเนี่ย ก็มีอยู่สองทางเท่านั้นคือหนึ่งไปหาพรรคที่เสนอชื่อ พลเอกประยุทธ์ กับสองคือ รอจังหวะว่า พรรคเขาเสนอชื่อมาแล้วปรากฏว่า มันไม่ผ่าน
เลือกกันไม่ได้
มันไม่ผ่านแล้วก็ต้องมาเข้าสู่กระบวนการที่ขออนุญาตว่าเอาชื่อคนที่ไม่อยู่ในบัญชี นะมันก็มีสองทางนี้ นะซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือว่า มันก็ต้องไปดูว่าตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ของบ้านเมือง ความต้องการของประชาชนที่สะท้อนผ่านผลการเลือกตั้งเนี่ย มันเป็นอย่างไรสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์ลงเลือกตั้งตั้งพรรค เกิดไม่ได้มาที่หนึ่ง ถามว่า
อืม
ไอ้ความชอบธรรมที่บอกเป็นคนกลางหรือเป็นอะไรมันมันก็ไม่มีแล้วนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ห้าม
อืม
ถ้าพรรคของพลเอกประยุทธ์รวบรวมเสียงข้างมากได้ก็มีความชอบธรรมที่จะเป็นนะฮะแต่ก็จะเจอปัญหาอย่างที่คุณสุเทพเองก็ยอมรับว่า ในขณะที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จด้วยแล้วลงเลือกตั้งด้วยเนี่ยทำอย่างไรจะให้ทั้งคนในประเทศและโลกเนี่ย มั่นใจได้ว่าทุกอย่างมีความเป็นกลางอะไรก็ต้องว่ากันไป
ตรงคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้ปิดทางหรือหรือ
คือผมปิดทางใครไม่ได้ทั้งนั้นทุกคนมีสิทธิ์นะครับแต่ถามว่าวันนี้จะให้พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าอะไรอย่างไรพรรคประชาธิปัตย์ต้องพิจารณาว่า บุคคลที่จะนำพารัฐบาลชุดต่อไปเนี่ย ใครจะเป็นคนที่ผลักดัน แนวความคิดนโยบายทั้งที่จะไปหาเสียง ทั้งที่สะท้อนแนวคิดอุดมการณ์ต่างๆทั้งเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินโดยปกติและเรื่องการปฏิรูปได้ดีที่สุดก็ต้องสนับสนุนคนนั้น
ถ้าบอกว่าคุณอภิสิทธิ์กับพรรคประชาธิปัตย์กำลังแทงกักได้ไหมครับอาจจะเป็นไปได้ก็ได้อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ไม่ คือคือคือ มันไม่ใช่แทงกักหรอกครับแต่ถ้าวันนี้ผมบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ปิดทางไม่สนับสนุนใครอะไรทั้งนั้นน่ะ
อืม
นะครับ อาจารย์ก็จะมาบอกอ่ะอย่างนี้ไม่เห็นแก่ตัวเลย
อืม
ไม่ดูอะไรเลยจะให้พรรคประชาธิปัตย์ไปบอกว่าจะไปสนับสนุนคนซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าตกลงเขาจะเอากับแนวทางเราไหม
อืม
ก็ ก็ไม่ได้นะครับ และพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องยึดมั่นใน ความเชื่อแนวคิดอุดมการณ์ของตัวเอง เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดเจ็ดสิบกว่าปีและเป็นสมบัติของคนในชาตินี้ เมื่อไหร่ที่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเรา ไปสนับสนุนบุคคลแม้ว่าเขาแนวทางไม่ตรงกับเราเนี่ย ประชาธิปัตย์ก็จะสูญเสียความเป็นประชาธิปัตย์และผมว่าประเทศไทยจะสูญเสียพรรคการเมืองซึ่งเป็นพรรคการเมืองอุดมการณ์หรือพรรคการเมืองสถาบันไปทันที
ประเด็นหนึ่งที่คุณสุเทพพูดว่า อนาคตประเทศไทยต้องมีการปฏิรูปเพราะฉะนั้นต้องหาคนที่แน่วแน่ในการปฏิรูป ถ้าเกิดเป็นพรรคการเมืองก็อาจจะกลัวเพราะว่าปฏิรูปมันจะไปกระทบคนนู้นคนนี้
ก็ผมก็ผม ผมว่าจริงๆเนี่ยไม่มีใคร คัดค้านแนวคิดตรงนี้นะครับ แต่ผมก็ต้องบอกว่าคนที่จะมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองเรื่องการปฏิรูปมากที่สุดขณะนี้ ก็คือพลเอกประยุทธ์
อืม
เพราะมีอำนาจเต็มมือ และจะมีเวลาเนี่ยกว่าจะเลือกตั้งเนี่ยผมว่าดีไม่ดีเกินสี่ปีนะครับ เกินเวลาของรัฐบาลว่าตกลง ปฏิรูปได้สำเร็จ หรือไม่ นะครับถ้าสี่ปีนั้นยังไม่มองเห็นเค้าลางของความสำเร็จในการปฏิรูป อะไรจะทำให้เรามั่นใจ ว่าถ้าท่านเข้ามาอยู่ในสถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งแล้วเนี่ย การปฏิรูปจะสำเร็จ นะผมถึงบอกไงฮะว่าจะให้ผมไปพูดล่วงหน้า ผมพูดไม่ได้ถ้าผมไปบอกว่าผมดูจากวันนี้เมื่อกี้ตอนครึ่งแรกเราพูดกันเราบอกเรายังไม่ค่อยเห็นเค้าลางผมจะไปตัดออกบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีสิทธิ์เป็น นะครับแล้วก็ ไปคาดเดาล่วงหน้าว่าสถานการณ์ในขณะนั้นประชาชนก็คิดอย่างไรในการเลือกตั้งผมพูดไม่ได้ แต่จะให้ผมพูดในวันนี้เช่นเดียวกันบอกว่าอ๋อสามปีที่ผ่านมาผมเชื่อแล้วว่าปฏิรูปสำเร็จแน่ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกผมก็ต้องบอกว่าผมก็ยังไม่อยู่ในฐานะที่จะไปพูดอย่างนั้นแน่นอน
ความจริงอยากจะถามคุณอภิสิทธิ์เพิ่มเติมแต่ว่าผมไม่มีเวลา อยากจะถามในฐานะที่ อยู่ในการเมืองมาก็นาน แล้วก็เห็นโครงสร้างประเทศไทย อยากจะถามว่าแล้วต่อไปหลังเลือกตั้งเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ภาพมันจะเป็นอย่างไร แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์คงต้องใช้เวลามากพอสมควรในการที่จะอธิบายตรงนี้นะครับงั้นวันนี้ขอบพระคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับรายการของเราเนี่ยเดือนมิถุนายนจะ ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตั้งแต่วันจันทร์แรกของเดือนมิถุนายนนะครับเลยเรียนท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับและคำถามที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ ถ้ามีโอกาสในครั้งถัดไปจะหยิบมาต้องถามคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ